คุณผู้ชมครับ ควันยางยังไม่ทันจางหายจากสนามสุดท้ายของฤดูกาล 2025 แต่สมรภูมิ MotoGP ก็ได้จุดประกายไฟแห่งการแข่งขันสำหรับฤดูกาล 2026 ขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการ ณ สนามริคาโด ทอร์โมเซอร์กิตในบาเลนเซีย นี่ไม่ใช่แค่การทดสอบหลังจบฤดูกาลที่นักบิดและทีมงานจะลงมาเก็บข้อมูลธรรมดาเท่านั้น แต่มันคือการประกาศสงครามครั้งแรกสำหรับฤดูกาลใหม่ คือภาพอนาคตแวบแรกที่แฟน ๆ ทั่วโลกจะได้เห็นทิศทางของแต่ละทีม และ Aprilia ก็คือผู้ที่ส่งเสียงคำรามได้ดังที่สุดในวันนี้ หลังจากที่เพิ่งโชว์ฟอร์มมันน่าเกรงขามในศึกบาเลนเซียกรองปรีสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ด้วยชัยชนะอันขาดลอยของมาโกเบสกี้ และการขึ้นโพเดียมของราอูล เฟอร์นันเดสทำให้ Aprilia สานต่อโมเมนตัมที่ร้อนแรงนั้นทันทีในการทดสอบอย่างเป็นทางการ ส่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจนไปยังคู่แข่งทุกทีมว่า พวกเขาพร้อมแล้วที่จะท้าชิงบัลลังก์สูงสุด อะไรคือเบื้องหลังความเร็วที่น่าทึ่งของ Aprilia และนี่คือสัญญาณว่าบัลลังก์แชมป์กำลังจะเปลี่ยนมือใช่หรือไม่ คำตอบแรกของคำถามนั้น ถูกสลักไว้บนตารางเวลาของการทดสอบอย่างเป็นทางการ ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมา มันดังกว่าเสียงคำรามใด ๆ ผลการทดสอบที่บาเลนเซียครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย แต่คือการยืนยันถึงศักยภาพที่แท้จริงของรถแข่ง RSGP และความลงตัวของนักบิด การที่ Aprilia สามารถทำเวลาเร็วที่สุดเป็นอันดับ 1 และ 2 ได้นั้น แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ก้าวกระโดด และความพร้อมที่จะต่อกรกับทุกผู้ผลิตในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง ราอูล เฟอร์นันเดส จากทีมอิสระ Trackhouse MotoGP Team สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการกดเวลาเร็วที่สุด 1 นาที 29.373 นาที ตามมาติด ๆ ด้วยมาโกเบสเซกี้จากทีมโรงงาน Aprilia Racing Team ที่ทำเวลา 1 นาที 29.400 นาที ด้วยส่วนต่างเพียง 0.027 วินาทีเท่านั้น ตัวเลขนี้บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของแพ็กเกจรถแข่ง Aprilia ที่สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะอยู่ในมือของทีมโรงงาน หรือทีมอิสระ ความน่าทึ่งของการครองอันดับ 1 และ 2 ในครั้งนี้คือการแสดงแสนยานุภาพ 2 ด้าน ในขณะที่มาโกเบสกี้กำลังพิสูจน์ศักยภาพของอาวุธลับชิ้นใหม่ที่ทีมโรงงานนำมาทดสอบ ราอูล เฟอร์นันเดสกลับทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งด้วยรถสเปคปัจจุบัน นี่คือการยืนยันว่าพื้นฐานของ RSGP นั้นแข็งแกร่งและยอดเยี่ยมอย่างไร แม้จะยังไม่ได้รับการอัปเดตล่าสุดก็ตาม ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า Aprilia ได้กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สร้างสรรค์และกล้าได้กล้าเสียที่สุดในสงครามแอโรไดนามิกส์ของ MotoGP ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และความสำเร็จครั้งนี้ก็มีรากฐานจากนวัตกรรมทางวิศวกรรมที่ก้าวกระโดดอย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งแพ็กเกจแอโรไดนามิกสุดล้ำที่มาโกเบซกี้ได้ลงทดสอบ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงใหม่หมดจรดทั้งด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลังของตัวรถ เบื้องหลังนวัตกรรมเหล่านี้คือมาโก เดลูกา อดีตนักอากาศยานพลศาสตร์จากวงการฟอร์มูล่าวัน ซึ่งเป็นหัวหอกในการพัฒนาด้านเทคนิคของ Aprilia โดยล่าสุดทีมได้ยื่นจดสิทธิบัตรเทคโนโลยีหลายชิ้น ซึ่งเผยให้เห็นแนวคิดที่ล้ำสมัย และอาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมในสนามแข่ง แผงข้างสวิงอาร์ม แผงคาร์บอนที่ดูเหมือนกำแพงแนวตั้งบริเวณสวิงอาร์มไม่ได้มีไว้เพื่อลดแรงต้านอากาศเพียงอย่างเดียว แต่เป้าหมายที่แท้จริงตามสิทธิบัตรคือ การเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าโค้งให้เฉียบคมยิ่งขึ้น ปีกสร้าง ground effect ปีกขนาดเล็กที่ติดตั้งอยู่หน้าแกนล้อหลัง ถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด เมื่อรถเอนจนสุดในโค้ง ปีกชิ้นนี้จะขนานไปกับพื้น track และเร่งการไหลของอากาศที่ลอดผ่านช่องกว้างแคบๆ เพื่อสร้างแรงดูดมหาศาล กดตัวรถให้ติดกับพื้น และเพิ่มการยึดเกาะอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน อุโมงค์ใต้แบะและสปอยเลอร์ท้าย Aprilia ได้ปรับปรุงการออกแบบส่วนท้ายรถให้มีอุโมงค์ใต้แบะที่ช่วยเร่งการไหลของอากาศเพื่อสร้างแรงกดและความเสถียรพร้อมกับสปอยเลอร์ท้ายที่ช่วยดึงอากาศออกจากใต้ท้องรถ สร้างความสมดุลให้กับตัวรถโดยรวม การจดสิทธิบัตรเหล่านี้คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าเทคโนโลยีล้ำสมัยเหล่านี้อาจถูกถ่ายทอดสู่รถ production สมรรถนะสูงรุ่นใหม่อย่าง XGP ในอนาคต เป็นการเชื่อมโยงความสำเร็จจากสนามแข่งสู่มือผู้บริโภคโดยตรง ในขณะที่แสงสปอตไลท์ส่องไปยัง Aprilia ทีมผู้ผลิตยักษ์ใหญ่รายอื่นก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ต่างเร่งพัฒนารถแข่งของตนเองอย่างเต็มที่ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสมรภูมิในฤดูกาล 2026 ดูคาติเดินหน้าทดสอบรถแข่งต้นแบบ GP 26 แม้ว่าฟรานเชสโกแบ็กยายาจะพลาดล้มในช่วงท้าย และจบวันในอันดับที่ 10 แต่เวลาดังกล่าวยังไม่สามารถชี้วัดอะไรได้ เนื่องจากเขาไม่ได้ทำรอบ Time Attack ด้วยยาง soft และการล้มก็เกิดขึ้นในขณะที่กำลังจะเริ่มกดรอบที่เร็วที่สุดพอดี ส่วนอเล็กซ์ มาเกสกลายเป็นนักบิดดูคาติที่ทำเวลาได้เร็วที่สุดในอันดับที่ 3 ยามาฮ่าสร้างความฮือฮาด้วยการเปิดตัวเครื่องยนต์ V4 ใหม่อย่างเป็นทางการ แต่ไฮไลท์ที่ขโมยซีนไปเต็มๆ คือผลการของทัพหลัก Razgatlıoğlu นักบิดดาวเด่นจาก World Superbike ที่ลงทดสอบและทำเวลาได้น่าประทับใจสุดๆ โดยเร็วกว่านักบิดยามาฮ่าคนอื่นๆ ทั้งนี่เป็นสนามที่เขาไม่เคยลงแข่งขันมาก่อน ยิ่งทำให้ผลงานของเขาน่าจับตามองเป็นพิเศษ ส่วน KTM ทัพสีองได้ทำการทดสอบ side fairing ใหม่ โดยมีดาวรุ่งอย่างเปโดร อาคอสตาเป็นนักบิด KTM ที่เร็วที่สุดในอันดับที่ 5 แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงแถวหน้า ส่วน Honda กำลังพยายามอย่างหนักเพื่อกลับสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จอีกครั้ง โดยได้นำรถ RC213V ที่ได้รับการอัปเดตใหม่ ทั้งเครื่องยนต์และชุด Aerodynamics ลงทดสอบเพื่อหาทิศทางในการพัฒนากลับไปสู่หัวแถว แต่เรื่องราวในสนามไม่ได้มีแค่เหล็กและคาร์บอนไฟเบอร์ แต่ยังมีหัวใจของนักบิดที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและความฝันที่น่าติดตาม เบื้องหลังตัวเลขบนตารางเวลาคือเรื่องราวของคนที่เต็มไปด้วยความฝัน ความกดดันและความมุ่งมั่น และไม่มีใครที่มีเรื่องราวที่น่าประทับใจไปกว่ามาโก เบซเซกีอีกแล้วในสัปดาห์นี้ นักบิดอิตาเลียนได้เดิมพันกับมาซิโม ริโวลา CEO ของ Aprilia Racing ไว้ว่า หากเขาสามารถคว้าชัยชนะได้ครบทั้ง 3 สนามในฤดูกาล 2025 เขาจะต้องได้รถแข่ง RSGP กลับบ้านไปเป็นรางวัล และชัยชนะที่บาเลนเซียก็คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้การเดิมพันครั้งนี้สำเร็จลุล่วง ในรอบ cool down หลังจบการแข่งขัน เขาถึงกับจอดรถแล้วทำท่าขอรถแต่งงานเลยทีเดียว เบสกี้เล่าถึงที่มาของรางวัลสุดพิเศษนี้ด้วยรอยยิ้มว่า ผมรักรถของผมมากๆ มันเจ๋งสุดๆไปเลย ผมได้รถคันนี้มาจากการชนะเดิมพัน ผมบอกมาซิโมว่า ถ้าผมชนะการแข่งขันครบทั้ง 3 ครั้ง รถคันนี้จะต้องกลับบ้านกับผม และแล้วผมก็ชนะ ผมต้องถามเธอว่าเธออยากแต่งงานกับฉันไหม โชคดีที่เธอตอบตกลงครับ ผมมีที่ที่ perfect สำหรับเธอแล้ว นั่นคือห้องนั่งเล่นของผม มันจะเป็นสิ่งแรกที่ผมมองเห็นเมื่อเดินเข้าบ้าน ขณะที่ราอูล ฟอร์นันเดสก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นถึงการไม่ยอมแพ้ โดยการกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงท้ายฤดูกาลจนกระทั่งทำเวลาเร็วที่สุดได้ในการทดสอบครั้งสำคัญนี้ เรื่องราวของเบสกี้และเฟอร์นันเดสตอกย้ำว่าชัยชนะใน MotoGP ไม่ได้วัดกันแค่เศษเสี้ยววินาทีบนนาฬิกา แต่วัดกันที่หัวใจนักสู้ที่กล้าเดิมพันทุกอย่างเพื่อความฝัน การทดสอบที่บาเลนเซียได้จุดประกายความน่าตื่นเต้นสำหรับฤดูกาล 2026 อย่างเป็นทางการแล้ว Aprilia ได้ส่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจน และดังที่สุดไปยังคู่แข่งทุกทีมว่า พวกเขาไม่ใช่แค่หมามืดอีกต่อไป แต่คือผู้ท้าชิงตำแหน่งแชมป์โลกตัวจริง แนวโน้มการแข่งขันในฤดูกาลหน้าน่าจะเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือด ระหว่างนวัตกรรมสุดล้ำของ Aprilia ความแข็งแกร่งที่ยากจะโค่นล้มได้ของดูคาติ และการดิ้นรนเพื่อกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ของผู้ผลิตจากญี่ปุ่น ทั้งยามาฮ่าและฮอนด้า นี่คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์บทใหม่ที่แฟนๆทั่วโลกต้องจับตามองอย่างไม่กระพริบตา แล้วคุณล่ะ คิดว่าใครจะเป็นม้ามืดในฤดูกาล 2026 และ Aprilia จะสานต่อความสำเร็จนี้ไปจนถึงตำแหน่งแชมป์โลกได้หรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ